นี่นะครับทำสองข้างนะครับทำเหมือนกันกับข้างแรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะใช้แค่2เส้นนะครับมันจะอ่อนผมชอบมันอ่อน ถ้าใช้3เส้นหรือ4เส้นรูมันจะ พอดีกับ เชือก เอ็นยืดมันจะพอดีกับรูมันจะไม่ ไหลอย่างนี้ไม่ได้ โอเคนะครับ ไว้แล้วก็เราก็มาทำอีกอันนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ นะครับเอาลวด ใส่ไฟพันนะครับเพื่อให้มันเสียบรู ง่ายนะครับ เนี่ยมัดธรรมดาครับ มัดก็ห่วงธรรมดา นี่ครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ที่อันล่างเราจะร้อยแค่เม็ดเดียวนะครับเรากะดู ให้ร้อยอันบน ถ้ามี2อันนะครับแบบนี้ให้ร้อยอันบนไว้ ให้พอนะครับแล้วก็อันล่างร้อยแค่เม็ดเดียว อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับสำหรับอันเล็กนี้ ใช้เชือก แค่คู่เดียวมันจะหลวมหน่อยนะครับ มันจะเด้งหลุดได้ถ้าเป็น3เส้น4เส้น มันจะแน่น นี่ครับ อันนี้เป็นชิ้นล่าง เป็น อันล่างก็จะได้อย่างนี้นะครับ อันล่างเราจะใช้แค่เม็ดเดียวนะครับ เราจะได้จบไอ้ปมเชือกมันจะได้อยู่ตรงข้างล่างนะครับ มันจะได้2ชิ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น ร้อยข้อมือที่มีวัตถุมงคล2อัน คือบนอันนี้นะครับ